Kiyosaki ตอบเรื่องแบน Bitcoin สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันในทุกวันห้าแปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผม ขอต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีข่าวคราวนะเกี่ยวกับเรื่องของโรเบิร์ต Kiyosaki ฮะมาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ต้องบอกว่าต้องพูดถึงผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญกับเรื่องของ Bitcoin เป็นอย่างมากนะฮะ โรเบิร์ต Kiyosaki ฮะได้ตอบกลับความคิดเห็นของชาลีมังเกอร์ฮะเกี่ยวกับการแบน Bitcoin นะฮะนี่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ โรเบิร์ต Kiyosaki ครับผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกครับออกมาแสดงความคิดเห็นนะฮะของเขาในหลังจากที่ชาลีมังเกอร์ครับได้เรียกร้องให้มีการแบน Bitcoin นะฮะ ในการให้สัมภาษณ์นะ Family Research นะครับเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ Kiyosaki ก็ชี้เห็นว่า มังเกอร์เนี่ยอาจยังคงสนับสนุนหุ้นและก็ระบบการเงินแบบดั้งเดิมฮะแต่ว่าคนรุ่นใหม่กลับหันมายอมรับ cryptocurrency มากขึ้นนะเนื่องจากความชอบธรรมในระบบบัญชีฮะเขาบอกว่าการมองโลกของนายมังเกอร์เนี่ยอาจจะเชื่อมโยงกับการที่เขาเห็นด้วยกับเฟดนะฮะ Fed Treasury Wall Street Cloud นะโดยนาย Kiyosaki ก็เสริมว่า ไม่ควรให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหวของราคาเหรียญคริปโตครับแต่ควรให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีของมัน โดย Kiyosaki ก็กล่าวครับว่า ชาลีเนี่ยอาจจะยังพูดว่าให้ซื้อหุ้นแต่สำหรับผมผมชอบคริปโตเพราะเทคโนโลยีบล็อกเชนและเทคโนโลยีบล็อกเชนก็เป็นระบบบัญชีระบบหนึ่งฮะและมันมีความเป็นธรรมมากกว่าระบบธนาคารกลางหรือกระทรวงการคลังหรือว่า Wall Street นั่นเอง ชาลีมังเกอร์ฮะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเฟดนะฮะหรือ Wall Street ครับความเห็นของ Kiyosaki นะเป็นการตอบกลับคำพูดของชาลีมังเกอร์ครับรองประธานบริษัท Berkshire Hathaway นะฮะที่ออกมาเรียกร้องให้มีการแบน Bitcoin ฮะ ที่น่าสนใจก็คือว่ามังเกอร์เนี่ยในวัย เก้าสิบเก้า ปีนะครับกล่าวว่าเขาไม่พอใจที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยปล่อยให้มีการใช้งาน cryptocurrency นะเขาได้บอกว่าคริปโตเนี่ยมีแต่คนโง่มากเท่านั้นแหละที่อยู่กับมัน และแน่นอนว่ามันอันตรายมากรัฐบาลก็ผิดมหันต์เลยที่อนุญาตและแน่นอนว่าผมไม่ภูมิใจกับประเทศของผมที่ปล่อยผ่านเรื่องไร้สาระแบบนี้ผมมองว่าเงินดิจิทัลมันไร้ค่ามันบ้าสิ้นดีฮะ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้นายมังเกอร์ไม่พอใจบิตคอยน์คือความสามารถของมันที่สามารถใช้ได้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายครับ ส่วนโรเบิร์ต Kiyosaki ก็ยังคงมองว่าบิตคอยน์เนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นและเขาก็ไม่หวั่นนะฮะแม้ว่าราคาสินทรัพย์จะมีความผันผวนครับ นอกจากนี้ฮะเขายังเตือนว่าตลาดการเงินจะพังทลายในอนาคต และเขาก็สนับสนุนให้มีการสะสม Bitcoin อย่างต่อเนื่องครับ สื่อฟินโบฮะรายงานว่า Kiyosaki คาดว่า Bitcoin อาจจะพุ่งไปถึง ห้าแสน ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ โดยมีสาเหตุมาจากค่าเงิน ดอลลาร์ที่ลดลงนะฮะ นอกจาก Bitcoin แล้ว เขายังสนับสนุนให้ลงทุนในโลหะมีค่าเช่นทองคำแล้วก็แร่เงินนะครับ ก็จะฟังใครก็ต้องตั้งสตินะฮะ อย่างบังเกอร์เนี่ยโอ้ยเก้าสิบเก้า ปีแล้วนะฮะ อยู่ในอยู่ใน Wall Street ในตลาดหุ้นนะมานานนะฮะ คนรุ่นใหม่ก็รู้จักแหละ แล้วคนรุ่นเก่ารุ่น millennium ต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะครับ เป็นมุมมองของ ผู้หลักผู้ใหญ่สักคนหนึ่งแล้วกันที่อาจจะไม่เห็นด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในอุตสาหกรรมการเงินแบบดั้งเดิมมายาวนานแล้วเห็นว่ามัน มันอาจจะสูญเสียอำนาจไปเพราะ Bitcoin จึงไม่แปลกครับที่เขาจะไม่ชอบนะครับ ฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูนะฮะ แต่ผมเนี่ยโอ้โห หนุนหลังฝ่าย Kiyosaki อย่างเต็มที่นะฮะ ผมเชื่อว่าอนาคตยังไงก็การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้เสมอฮะ คนรุ่นหนึ่งจะตายไป คนรุ่นใหม่จะเกิดขึ้น และการยอมรับมันจะมากขึ้นสำหรับเรื่องของ cryptocurrency นั่นเองนะครับผม คุณคิดเห็นยังไงบ้างฮะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากส่งต่อคลิปนี้เพื่อนๆด้วย กดไลค์กดแชร์ฮะ ดูว่าเพื่อนๆคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เห็นด้วยกับ Kiyosaki หรือว่าเห็นด้วยกับมังเกอร์นะครับ ตอบกันมาก็แล้วกัน ยังไง support ช่องนี้เป็นทางการได้ครับโดยกดปุ่มจอยนะฮะ เป็น member เปย์รายเดือน จะเป็นแบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็ได้ แต่ถ้าหาปุ่มจอยไม่เจอช่างมันไม่เป็นไร โอนมาเป็น ยู เอส ดี ที หรือว่า บี ยู เอส ดี ก็ได้นะฮะ แค่เลื่อนมาใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address แล้วโอนมาได้เลยนะครับผม ติดตามทุกคอนเทนต์จากช่องนี้ครับ โดยการกด Subscribe และกดกระดิ่งครับผม กดแค่ครั้งเดียวพอฮะ รับรองว่าคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีช่องนี้แน่นอนฮะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ